มาแล้วครับมาแล้วเหรียญโซเชียลนะครับเหรียญตัวใหม่ AI Agent สำหรับแอปพลิเคชัน XWorld ครับก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับวันนี้จะมาอัปเดตเหรียญตัวใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวนะครับในวันที่29 เมษายนนี้ครับกับเหรียญที่มีชื่อว่าโซเชียลครับแล้ววันนี้ผมจะมาแจกอั่งเปาด้วยนะครับแล้วก็จะมาดูท่าทีของเหรียญนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลังจากที่ผมเองได้ลงทุนในการซื้อสัตว์เลี้ยงแล้วก็ขุดเหรียญ AI นะครับซึ่งเหรียญ AI พวกนี้นะครับมันสามารถขุดรายวันแล้วก็เอาไปขายได้นะครับตอนนี้ผมก็ขุดมาประมาณเกือบ1เดือนแล้วนะครับ ROI เนี่ยน่าจะเหลืออีกประมาณสัก5วันหรือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้คือเหรียญไอเทอร์ที่หลายคนชอบขุดนะครับตอนนี้ราคามันเริ่มจะตกแล้วนะครับเพราะว่าเขาได้แจ้งข่าวเหรียญตัวใหม่ที่กำลังจะเปิดนะครับทำให้คนอาจจะอยากย้ายหรือเปล่านะครับเราดูเหรียญตัวนี้ที่ผ่านมานะครับเหรียญตัวนี้มีมาประมาณ2เดือนได้แล้วมั้งครับอันนี้ก็คือกราฟของมันนะครับขึ้นสูงและผมว่าหลังจากนี้มันอาจจะลดลงมานะครับแต่ไม่รู้ว่าแนวต้านรับของมันเนี่ยจะอยู่ตรงไหนนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังถือว่าพอได้อยู่จากที่ผมขุดนะตอนนี้ผมขุดเหรียญตัวเดียวนะครับก็คือเหรียญไอเทอร์นะครับเหรียญไอเทอร์ตอนนี้ผมขุดได้วันละประมาณ 0.7 ดอลลาร์นะครับ 0.7 ดอลลาร์ช่วงแรกๆที่ผมขุดเนี่ยได้วันละประมาณ 1.2 ดอลลาร์นะครับแล้วผมลงทุนในการเปิดขุดเท่าไหร่นะครับถ้าจำไม่ผิดประมาณ 28 ดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็น่าจะใกล้คืนทุนละถ้าหลังจากนั้นก็ปล่อยให้มันขุดไปเรื่อยๆครับถึงแม้ว่าราคาเหรียญจะตกก็ได้กำไรไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าแอปมันจะปิดนะครับแต่ตอนนี้แอปมันเปิดมา1ปี 2-3 เดือนแล้วครับยังไม่ปิดก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ยาวๆนะเพราะว่าตัวแอปเนี่ยมันก็ทำกำไรกับการโฆษณาหรือว่าฝากเกมมาโฆษณาในแอปเขาเนาะแล้วก็ยังไม่รวมในส่วนของเหรียญที่ได้จากสัตว์เลี้ยงนะครับนี่มันไปลากกล่องครับผมเก็บก่อนนะวันนี้ยังไม่ได้เก็บ23เหรียญครับได้มาแล้ว1กล่องหนึ่งได้80โอ้อันนี้ค่อนข้างน้อยนะครับรอบนี้เดี๋ยวประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงมันก็ขุดใหม่นะครับก็ได้กล่องใหม่แล้วก็มาเปิดได้เหรียญบิลครับเรามาดูเหรียญอีกตัวหนึ่งครับ Bit Hero นะครับ Bit Hero ก็ราคาร่วงลงมาเหมือนกันนะครับแสดงว่าเหรียญตัวใหม่เนี่ยจะเป็นอย่างไรต้องรอดูนะผมว่าจะขุดด้วยนะสำหรับเหรียญตัวใหม่นะครับตอนนี้เหรียญตัวใหม่ยังไม่เปิดให้ขุดนะครับมันน่าจะเหมือนไอเทอร์ช่วงแรกๆหรือเปล่าเนาะแบบที่มันค่อยๆขึ้นนะครับเดี๋ยวผมรอขุดตัวนี้เลยดีกว่านะครับเพราะว่าผมยังเปิดช่องขุดได้อีกเยอะนะก็เดี๋ยววันที่29เจอกันนะครับแล้วก็ในราคาเหรียญตอนนี้นะครับมันลดลงมานะครับถึงแม้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเขียวใช่ไหมเขียวอยู่แต่ถ้าเราดูโดยรวมเนี่ยจากประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนนี้เหรียญถือว่าราคาลงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะเพื่อนๆอาจจะมองเอ้ยมันน่าเข้าหรือเปล่าหรือว่ายังไม่น่าเข้านะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะผมกลัวว่ามันจะสูงกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะแลกเป็นเหรียญเวอร์ไว้นะยังไม่ได้ถอนนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวผมซื้อเหรียญเวอร์ครับผม ไม่รู้ว่ามันจะลงมาอีกหรือเปล่านะเดี๋ยวผมดู24ชั่วโมงนะครับราคาแนวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นนะผมต้องรีบซื้อ ได้ 103 เหรียญเนาะ และก็วิธีการแลกเหรียญ AI Agent นะครับ ไปเป็นเหรียญ World ครับ เพื่อ earn หรือเอาไปใช้ได้นะครับ ผมกดเข้ามาที่เหรียญ Ether ก่อนเลยครับ และหลังจากนั้นกดขายเหรียญครับไอตัวนี้ก็ต้องรีบขายเพราะว่าเห็นว่าราคากำลังตกนะ ทีนี้ก็รอทางแอปทำการขายเหรียญนะครับ ประมาณ 20 วินาทีครับ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนอยากจะ earn นะครับ เพื่อนๆต้องไปเปลี่ยน chain ของมันก่อนนะ กดมาที่เหรียญ World ครับ แล้วก็กด Solana ข้างบนครับ แล้วก็กดแลกนะครับ ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนไปเป็น Escrow นะครับ เมื่อเปลี่ยน chain เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถเอาเหรียญ World เนี่ยไปขายเป็น USDT ได้เลยนะครับ แต่ผมยังไม่ขายนะครับ เพราะว่าผมจะเก็บไว้ซื้อเหรียญขุดตัวใหม่เหรียญ AI ที่มันชื่อว่า Social ใช่ไหมเมื่อกี้เหรียญสีม่วงอะเนาะเป็นเหรียญตัวนี้ครับเหรียญแมวดำไอ้แมวม่วง วันนี้ผมยังไม่ได้กดขุดเนี่ยการขุดนะครับ ถ้าเราปล่อยขุดไปแล้วเนี่ยเราแค่เข้ามากดทุกวันนะครับ มันก็จะใช้ค่า stamina 2หน่วยนะครับ แล้วก็ค่าหัวใจ 100 นะครับ กดขุดไปเลย โป๊ะ stamina เนี่ยมันจะรีให้เราทุกวันอยู่แล้วนะครับ อย่างตัวนี้ของผมมัน 24 หน่วยใช่ไหมครับ ก็เสียไป 2 หน่วยต่อวัน ยังไง stamina ผมก็พออยู่แล้วครับ ผมก็เลยสามารถไปเปิดเหมืองใหม่ได้นะครับ ส่วนหัวใจเนี่ยเห็นไหมว่าด้านขวาบนมันจะมีหัวใจอยู่นะครับ ผมคิดว่าเนี้ยถ้าหมดนะครับ สัตว์เลี้ยงก็น่าจะใช้งานในส่วนของการขุดไม่ได้แล้วนะครับ ก็อาจจะต้องซื้อตัวใหม่หรือเปล่านะครับ หรือว่าเขาจะมีไอเทมมาขายนะครับในการฟื้นฟูหัวใจ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่าครับ ให้เพื่อนๆใส่โค้ดนี้ไปเลยครับ gplayer 2404 หรือ GPLAYER 2404 ครับ แล้วก็เช่นเคยอั่งเปาสามารถเอาไปแจกเหมือนกันได้นะครับ สามารถสร้างอั่งเปาเองได้ สร้างโค้ดเองได้ รวมถึงตั้งชื่อโค้ดนะครับ ก็มาสร้างตรงนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสัตว์เลี้ยงประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมว่าอัปเกรดสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ เวลาการอัพเลเวลอะไรพวกนี้เนาะ สัตว์เลี้ยงเราจะได้เก่งขึ้นมีทักษะในการขุดเหรียญมากขึ้น ไม่ว่าจะเหรียญบิวเหรียญ XWorld แล้วก็เพิ่ม Lucky Drop นะครับ ที่มันจะไปหากล่องให้เรานะครับ เข้าไปเล่นเกมตามโฆษณาในแอปนะครับ เราอยากเล่นเกมไหนเราก็เล่นไปเลย เราก็จะได้ภารกิจแบบนี้ครับ ได้ EXP มาอัพสัตว์เลี้ยงได้เหรียญบิวด้วยไปทำรายได้ได้นะครับ ก็เรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีบางเกมใหม่ๆมาให้เล่นด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ดูว่าเกมไหนที่ได้เหรียญบิวเพื่อนๆก็เข้าไปเล่นได้ครับ โอเค วันนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้ครับสำหรับแอป XWorld แอป Play to Earn ที่เล่นในมือถือ ห้ามเล่นบนคอมพิวเตอร์ หรือว่า Emulator ที่เป็นโปรแกรมช่วยเล่นนะครับ โปรแกรมจำลองมือถือในคอมก็ห้ามเล่นนะครับ ไม่งั้นอาจจะโดนแบนได้นะครับ แนะนำให้เล่นผ่านมือถือแล้วก็ห้ามสลับบัญชีไปมานะครับ แต่ผมก็มีอีก ID หนึ่งนะครับ ผมเล่นผ่าน Telegram นะครับ ใน Telegram ก็สามารถเล่นได้สำหรับคนที่ใช้ iOS แล้วอยากจะเล่นนะครับ ก็สามารถเล่นผ่านโปรแกรมแชท Telegram ได้นะครับ สุดท้ายวิดีโอนี้ไม่ได้ชักชวนหรือว่าสนับสนุนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ที่จะลงทุนต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ครับ วิดีโอนี้ทำมาเพื่อรีวิวภาพรวมตัวแอปพลิเคชันเท่านั้นครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ วันนี้แอดไปก่อนนะ สวัสดีครับ